มาแล้วมาแล้ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คอนเสิร์ตแบบเต็มตัวของ DOMUNDI ทั้ง 13 คนครั้งแรกในชีวิตก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเป็นกำลังใจให้พวกเรา
สวัสดีครับพี่เป้สวัสดี
สวัสดีโอดคุยเลยเดี๋ยวไว้มาคุยใหม่ น้องๆทุกคนแบบเตรียมตัวหนักมาก อลังการมากอลังการมาก สวัสดีค่ะพบกับปิวอีกครั้งและวันนี้ปิวอยู่ที่ Impact เมืองทองธานี นะคะทุกคนวันนี้คือแบบความเล่นใหญ่เล่นโตมากๆเพราะว่ามาบุกงานสัมภาษณ์เปิดตัวกลุ่มเล็กๆนะคะพร้อมกับมาดูบรรยากาศการซ้อมเต้นของหนุ่มๆ DOMUNDI ก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ต First Fan Meeting DOMUNDI ในวันที่ 19 มิถุนายนนี้นะคะเห็นได้ข่าวว่าแบบซ้อมกันอย่างหนักหน่วงมากต่างๆใดๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศการสัมภาษณ์จะเป็นยังไงเขาจะซ้อมเต้นเพลงอะไรให้เราดูเดี๋ยววันนี้พาไปซอกไปแซกให้ทุกคนดูพร้อมกันได้เลยจ้ะ
คอนเสิร์ตแบบเต็มตัวของ DOMUNDI ทั้ง 13 คนครั้งแรกในชีวิตก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเป็นกำลังใจให้พวกเรา จะได้เห็นแบบสิ่งใหม่ๆจากพวกเราแน่นอน แล้วก็อยากให้ทุกคน enjoy กับความสุขเพราะว่า DOMUNDI Land ครั้งนี้นะครับผมน่าจะเป็นแบบสไตล์ DOMUNDI เลยเป็น character ของตัวเองเลยก็มา enjoy กันเยอะนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ ครับ
แฟนคลับจีนทุกคนทุกคนสามารถดูคอนเสิร์ตเราในไลฟ์ได้ แล้วก็อยากให้ทุกคน ติดตามเราเยอะๆนะ แล้วก็ขอบคุณที่ support
ตอนแรกก็จะพูดอย่างนี้เหมือนกันนะ
รูปนะหนึ่งสองสามค่ะยิ้มยิ้มขอหน้าหน่อยหนึ่งสองสามจ้า
ไปงานต่อเหรอ
สวัสดีครับพี่เป้สวัสดี
สวัสดีโอดคุยเลยเดี๋ยวไว้มาคุยใหม่ น้องไปงานต่อ
เป็นยังไงคะเมื่อกี้
โอ้โหทุกคนมันคือความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแล้วแบบน้องๆทุกคนแบบเตรียมตัวหนักมากคือแบบลุ้นเลยอะว่าจะเป็นยังไงซึ่งครั้งแรกก็จัดยิ่งใหญ่อลังการที่ Thunder Dome อะคิดว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนเห็นเขาบอกว่าแบบลงทุนค่าลิขสิทธิ์เยอะแยะนะแล้วก็มีเซอร์ไพรส์อะไรเต็มไปหมดเลยนี่ก็คือแบบรอลุ้นเลยว่าจะเป็นยังไงเอาละจ้ะตอนนี้เขาก็กำลังแบบสัมภาษณ์กันอยู่พี่เจตคนกลางแล้วก็เรื่องอานนท์นะจ๊ะตอนนี้ก็คือแบบสนุกสนานกันไปเลยเห็นบอกว่าถ่ายคู่กัน2เรื่อง parallel แบบติดกันไปเลยก็ต้องปรับอารมณ์กันมากมายนะจ๊ะบรรยากาศการสัมภาษณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันตรงนั้นเลยจ้ะ
ต้องละเอียดนิดนึงครับ เพราะเหมือนกับบางซีนมันจะไปอยู่ในอันนนหรือในพี่เจตอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับ
ใช่ครับ มันคือวิธีการถ่ายครับ มันเป็นไทม์ไลน์ของสองเรื่องในการถ่ายไปพร้อมกันครับ แล้วคืออันนี้ทางแบบว่าทีมที่ทำงานเขาบอกว่ายากมากเลยนะฮะ
เมื่อกี้มุมสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวน้องๆขอไปเตรียมตัวหนึ่งเดี๋ยวจะมาแบบมาเต้นให้ดูที่แบบซ้อมเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งถามว่าตรงไหนก็คือ ตรงนี้เลยที่เมื่อกี้มายืนถ่ายมานะจ๊ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศมาให้ดูกันค่ะ ยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าจองตรงนี้เลย นั่งเก้าอี้อยู่หน้าสุดรอมาเต้นกันตรงนี้จุกๆไปเลยจ้า
เตรียมพร้อม
มาแล้วมาแล้ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สู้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 
สู้ๆครับสู้ๆครับ
สู้สู้
เธอไม่อยู่ที่ไม่ต้องมีใครจ้าง หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น นั่นคือความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยสวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ First Fan Meeting Concert ของหนุ่มๆ DOMUNDI โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากจัดที่ Thunder Dome กันไปเลย หนุ่มๆเนี่ยโอ้โห ซุ่มซ้อมกันหนักหน่วงมากโชว์เนี่ยน่าจะประทับจิตประทับใจพวกเราเลยทีเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆงานก่อนว่ามีอะไรบ้างก่อนเข้าไปดูบรรยากาศในคอนเสิร์ตถ้าพร้อมแล้ว ไปดูพร้อมกันเลยจ้า เข้ามาในฮอลล์แล้วทุกคน คนแห่แหนมาก โอ้ my god ทุกคนพร้อมสำหรับวันนี้มากๆ ในระหว่างที่กำลังรอสถานที่นะคะ ตรงนี้ก็คือเวทีที่น้องๆจะมาแสดงกัน อลังการมากอลังการมาก ที่สุดที่สุดที่สุด คือแบบที่สุดแล้วคือเนี่ย ซึ้งใจแทนจริงๆว่าแบบดูมันดิมาได้แบบเติบโตเร็วมากๆแล้วคือมาถึงวันนี้แบบยิ่งใหญ่มาก
ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ทำให้ ภาพนี้สมบูรณ์ภาพของครอบครัวดูมันดีครับ
เพลงรักก็ไม่ก็ โอ้ย เอาละค่ะทุกคนก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ First Fan Meeting Concert ของหนุ่มๆดูมันดินะคะ เชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นบรรยากาศว่ามันแบบสนุกสุดๆมันอิ่มมันแบบความสุดมันล้นออกจากปากที่สุดทุกคนคือแบบน้องๆทุกคนตั้งใจมากแล้วคือแบบเหมาะสมแล้วที่มันเป็นความยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ไปฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องmadan.fun ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์น่ารักน่ารักแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้เปียวต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีจ้า